สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมค์ เอ ดี โฟร์ ดี นะครับ เป็นรุ่น เอ ดี โฟร์ ดี Pro นะครับ ตัวนี้เป็นความถี่ใหม่นะครับ รุ่น สี่ เสานะครับผม ตัวนี้ผมทดสอบที่ไมค์ A นะครับ เช็ค one two one two ต่อไปไมค์ B นะครับ เช็ค one two one two นี่นะครับ ไมค์เป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักดีมากนะครับ ความถี่ก็อยู่ที่ความถี่ย่านกฎหมายกำหนดนะครับนี่ครับ เช็ค one two one two สวัสดีครับลองเช็คเช็คเช็ค one two one two เฮ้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 ฮอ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 เช็ค one เช็ค one ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับไมค์ เอ ดี โฟร์ ดี นะครับ รุ่น สี่ เสานะครับ สี่ เสานะครับ ต่อใช้งานง่ายๆนะครับนี่ครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ